สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวเกรียงก็สิมาให้ความรู้เพิ่มเติมในการปลูกทุเรียนและก็ดูแลทุเรียนนะครับ คลิปก่อนอาจจะบ่ละเอียดพอนะครับ อาจจะลืมบางช่วงนะครับ ครับคลิปนี้นะครับพี่น้องผมก็สิมาบอกวิธีปลูกอย่างละเอียดนะครับ พี่น้อง ก็คือก่อนเราจะปลูกทุเรียนนะครับขั้นแรก หนึ่งก็คือเลือกกิ่งกระโดงนะครับ พี่น้อง กิ่งกระโดงเป็นจังไดกิ่งกระโดงก็คือกิ่งที่เป็นกิ่งที่มันแตกออกทุกทิศทุกทางนะครับ มันจะบ่เป็นไปทางเดียว มันจะแตกออกทุกทิศทุกทางตามที่เห็นนั่นแหละพี่น้อง หลังจากที่เราเลือกกิ่งกระโดงแล้ว เวลาจะปลูกพี่น้อง ให้เบิ่งนำว่าต้นมันนั่นมีหากคดบ่ถ้ามีหากคดอยู่ในถุงก็ให้พี่น้องตัดหากแก้วน่ะออกนะครับ พี่น้อง ถ้ามันบ่คดพี่น้องก็สามารถปลูกได้เลยบัดนี้วิธีปลูกพี่น้อง ให้พี่น้องนั่นเฮ็ดให้มันเป็นโคกสูงๆนะครับโคกสูงๆตามที่เห็นนี่แหละพี่น้องเฮ็ดให้มันเป็นโคกสูงๆอย่าให้มันน้ำขังเด้อพี่น้อง เพราะว่าถ้ามันแฉะนะมันจะหึ่มตายหึ่มก็คือแฉะตายนะครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ดเป็นโคกแล้วเฮาก็ปลูกเลยนะครับ ปลูกแล้วถ้าปลูกช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็แนะนำให้พี่น้องกางร่มให้มันนำก็คือเอาไม้ซีไม้ไผ่มาอันนั้นมาฝังซีทางนะครับ แล้วก็กางร่มให้มันก็คือหาผ้าสแลนหรือว่ากระสอบก็ได้นะครับ เอามามัดให้มันเพราะว่าแดดช่วงหน้าแล้งนะมันจะแดดแห้งแล้วก็ปลูกแล้วนะพี่น้องให้หาเฟือง ภาษาไทยเอิ้นว่าฟางนะครับ ฟางหรือใบไม้แห้งเอามาปกเหงามัน เพื่อที่จะให้มันกักเก็บความชื้นไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ปกไว้นี่มันก็สิอันนั้นแดดเผานะครับ พี่น้อง ให้หาฟางมาปกหรือใบไม้แห้งก็ได้ แล้วก็เวลาดูแลรักษานะครับก็บอกไปแล้วห้ามใส่พวกขี้ควายขี้งัวขี้หมูขี้ไก่ห้ามใส่นะครับ พวกที่เป็นมูลสัตว์มันสิเฮ็ดให้เกิดเชื้อรานะครับ แล้วก็ปุ๋ยเคมีผมบ่ใส่เด้อครับบ่ใส่ปุ๋ยเคมี แต่ว่าให้ใส่พวกขี้เถ้าไฟนะครับ พวกขี้เถ้าน้ำเตาถ่านหมู่นี้ก็ใส่ได้ขี้เถ้าตอนนึ่งข้าวแล้วนี่ก็ใส่ได้นะครับ โอเคเนาะครับพี่น้องก็จะสรุปให้ฟัง1เลือกกิ่งกระโดง2ถ้ามีหากคดให้ตัดหากถิ่ม3ปลูกให้เฮ็ดเป็นโคกขึ้นสูงๆแน่นะครับ อย่าให้มันแฉะน้ำ4เวลาปลูกนะหาใบใหม่ปลูกแล้วเนี่ยหาใบใหม่มาปกเหงานะครับ แล้วก็เวลาใส่ปุ๋ยนะครับ ให้ใส่เป็นพวกขี้เถ้าไฟ อย่าใส่ปุ๋ยเคมีห้ามใส่มูลสัตว์นะครับ โอเคเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปชม ด้านต้นด้านหลังนะครับอายุ3ปีเดี๋ยวจะพาไปชม ต้นนี้อายุ3ปีนะครับที่ปลูกมา นี่ล่ะก็เป็นการทดลองปลูกที่ได้ผลนะครับ เวลาหน้าแล้งก็รดน้ำให้มันเปียกๆหานั่นหานี่มาปกเหงามันเด้อพี่น้อง พวกเฟืองพวกอันนั้น เบิ่ง แล้วก็อย่าลืมแนวหนึ่งเด้อ อันนั้นปลูกกล้วยแซมน้ำนะครับ ปลูกกล้วยแซมน้ำ แต่ว่าพวกแมลงนี่ รักษายากครับ แมลงรักษายากแฮงมันกินใบ เบิ่ง ผมเคยมาขายามกลางคืนอยู่มันจะเป็นตั๊กแตนนะครับมากิน ลางเทื่อก็แมงไหม้ ลางเทื่อก็ตั๊กแตน ต้นงามขนาดครับพี่น้อง ปลูกกล้วยแซมไว้ ครับพี่น้องหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์หลายๆนะครับสำหรับ มือใหม่ที่หัดปลูกทุเรียนนะครับก็ ผมก็ขอให้กำลังใจนะครับสู้ๆนะครับทุกคนผมก็ทดลองปลูกคือกัน ก็หวังว่า จะเที่ยวพยายามอัปเดตนะครับให้เบิ่งว่ามันต้นใหญ่ขึ้นบ่นะครับพี่น้องครับแล้วพ้อกันใหม่เด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับบ๊ายบาย